ทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากวันแรก วันแห่งความกล้า ที่จะตัดสินใจ ก้าวข้ามพรมแดนเข้าสู่ตลาดโลกที่เต็มไปด้วยทั้งโอกาส ความหวัง และความท้าทายของโลกที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เศรษฐกิจผันผวน เทคโนโลยี disrupt พฤติกรรมผู้บริโภคปรับเปลี่ยนเร็ว ภัยพิบัติ ข้อพิพาทชายแดน และภูมิรัฐศาสตร์เขย่ากติกาการค้าโลกตลอดเวลา ท่ามกลางความผันผวนยังมีพื้นที่ว่างบนเวทีโลก รอให้สินค้าธุรกิจไทยก้าวขึ้นไปยืนอย่างสง่างาม และการคว้าโอกาสนั้นต้องการมากกว่าความกล้า ต้องอาศัยความรู้ที่ลึก เงินทุนที่เข้มแข็ง และการบริหารความเสี่ยงที่รอบด้าน EXIM Bank จึงมุ่งมั่นดำเนินบทบาทสู่วิสัยทัศน์ที่จะเชื่อมโยงโอกาสการค้าและการลงทุนของไทย เข้ากับเศรษฐกิจโลกที่หมุนเร็วและท้าทายมากขึ้น อย่างมั่นคง ยั่งยืน และนำไปสู่ผลลัพธ์จริง แม้ในยามวิกฤต EXIM Bank พร้อมร่วมช่วยเหลือ เยียวยา และฟื้นฟู เคียงข้างผู้ประกอบการไทยในทุกช่วงเวลาแห่งการเติบโต สนับสนุน ส่งเสริม และต่อยอดการส่งออก โดยเฉพาะผู้ส่งออก SME กำลังสำคัญขับเคลื่อนอนาคตเศรษฐกิจไทย ด้วยการเสริมสร้างศักยภาพครบวงจร องค์ความรู้ โอกาส เงินทุน และเครือข่ายพันธมิตรระดับโลก การเปลี่ยนแปลงเริ่มจากภายใน จาก Banker ผู้ให้สินเชื่อ สู่บทบาทของ Global Connector ผู้เชื่อมความร่วมมือระดับโลก เพื่อผลักดันผู้ส่งออกไทยให้ก้าวไปยังตลาดใหม่อย่างแข็งแกร่งและมั่นใจ EXIM Bank วันนี้จึงทำหน้าที่ Export Copilot ร่วมขับเคลื่อนพร้อมเสริมสร้างเกราะป้องกัน ให้ธุรกิจไทยสามารถไปปักธงในตลาดต่างประเทศทั่วโลก ตลอดเส้นทางแห่งการเติบโตของผู้ประกอบการไทย EXIM Bank ผสานพลังกับพันธมิตรในทุกภาคส่วน เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืน พร้อมทำหน้าที่เป็นทั้ง GPS นำทาง และโล่ป้องกันความเสี่ยงให้ผู้ส่งออกไทยเดินหน้าสู่ตลาดโลกด้วยความมั่นใจทุกย่างก้าว ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพียงวันแรก แต่คือก้าวแรกแห่งความเชื่อมั่น ก้าวที่เราจะเติบโตไปด้วยกัน ให้ EXIM Bank เป็นที่ปรึกษา และเป็นธนาคารของผู้ส่งออกไทย ทุกธุรกิจ ทุกขนาด ที่พร้อมเปิดประตูสู่โอกาสระดับโลก EXIM Bank พร้อมทำให้วันแรกของการเริ่มต้นส่งออกเป็นเรื่องง่าย เพื่อให้ธุรกิจไทยสามารถแข่งขันได้อย่างมั่นใจในเวทีโลก EXIM Bank เชื่อมโอกาสธุรกิจไทยไปไกลทั่วโลก